นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับงูเห่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูหนาว ณ กระท่อมเล็กกลางป่ากว้าง ชาวนาวัยชราคนหนึ่งกำลังจะเข้าเมืองเพื่อซื้อเสบียงอาหาร แต่ก่อนเดินทาง เขากลับเจองูเห่าตัวหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้านเสียก่อน นี่คืองูเห่าที่มีพิษร้ายแรงนะหรือ ทำไมถึงนอนไม่ขยับอย่างนี้ล่ะ ชาวนาพูดพึมพำกับตัวเอง ก่อนสังเกตเห็นว่า ตามตัวของเจ้างูเห่านั้น มีหยดน้ำแข็งเล็กๆเกาะไปทั่ว อ๋อ ปกติงูไม่ถูกกับอากาศหนาวๆสินะ ช่างน่าสงสารเสียจริง แต่ถึงแม้ชาวนาเฒ่าจะรู้สึกเวทนาแค่ไหน ก็ยังลังเลว่าจะช่วยงูเห่าตัวนี้ไว้ดีหรือไม่ เพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง แต่ฉันคงปล่อยให้เจ้างูตัวนี้ตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ชาวนาเฒ่าจึงถอดเสื้อคลุมของตัวเอง เอาไปห่อตัวของงูเห่าอย่างแน่นหนา แล้วอุ้มขึ้นมาไว้แนบอก หวังให้เจ้างูรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เมื่องูรู้สึกดีขึ้นจากความอบอุ่นที่ได้รับ พละกำลังก็กลับคืนมาในที่สุด แต่ทันทีที่เห็นชาวนา มันก็เกิดอาการตกใจ แล้วฉกไปยังแขนทันที ตามสัญชาตญาณก่อนเลื้อยหนีเข้าป่าไป ชาวนาเฒ่าพยายามห้ามเลือดตัวเองให้หยุดไหล ทว่าพิษร้ายแรงกลับซึมเข้าไปในร่างกายเสียแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ชาวนาเฒ่าก็สิ้นใจลงอย่างน่าเวทนา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักสงสารและมีจิตเมตตาต่อคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่เด็กๆควรสังเกตก่อนว่าคนคนนั้นมีนิสัยอย่างไร ถ้าเป็นคนพาลคนเลว นิสัยไม่ดี
เราไม่ควรไปเกี่ยวข้อง เพราะจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน